นี่ละเนาะเพิ่นว่าโลกาวุ่นย้อนคนบุญเริ่มมอมิน มือถือสากปากถือศีล คนจำพวกหมู่นี่มันมีแท้อยู่สุมุม แม้แต่พระยังนั่งกลุ่มเหนื่อยหน่ายหัวใจถอน ย้อนพระธรรมคำสอนหากบ่ขังดอกคือกี สอนทางดีโยมหลบเลี่ยงหาแนวเที่ยงหลวงพ่อใหญ่ ซุ้มเด็กน้อยรุ่นใหม่ ใหม่ บาปหรือบุญเด้อบ่ฮู้ มันเหมือนสู่ผู้ใหญ่เฮา ในยุคนี้ละเจ้าเว้ากันอย่างเด้อแป่นแป่น ศาสนาคอนอแค่นอโอ้ย ย้อนหมู่มารมาผ่านลง พระที่เฮาเคยก้มบูชาว่ายอยิ่ง เรื่องพระจริงขอนอบน้อมพระปลอมนั่นกะว่าหลายโอ้โอ้โอ้ย แถหัวโล้นแล้วก็ได้เอาผ้าห่มมาคลุมเหลือง บ่ได้เครื่องมองมัวเที่ยวตัวแต่ชาวบ้าน อันคนเฮา ก็สำคัญนอท่านคันเห็นสงฆ์องค์แปลกหน้า พากันเบิดแท้แลไปขอแท้ตั้งแต่ห้วยเด่นโน หลวงตาเฒ่าวัดบ้าน นั่นได้ฉันเด้อแต่กล้วยใบหวยบ่เป็นคือเขา ญาติโยมเลยบางเบาบ่ค่อยมาโนจาด้วย พระใบหวยมาได้จากแดนไกลใจตั้งโอ้ ตอง โอ้ยไปนั่งกราบพ่อวอขอแท้ตั้งแต่เบอ คันฟุกถึกนั้นเด้อคนกะเฮอไปบูชา คันงวดใดผิดมาโอ้ยกะดาสงนอองค์เจ้า มันเป็นคือผมเว้า ลองต้องเอาเด้อคุณแม่ ขนาดทิศกับจาน บวชมาแล้วแท้แท้ เรียนมาแล้วแท้แท้ยังทำแย่บ่อยู่คอง ทำตัวบ่ถูกต้องเป็นเยี่ยงอย่างในทางดี เลยเป็นจานสังกะสีสัวดีบ่มีหู หน้าอดสู้อดเศร้า สังคมเฮานับมืออวย บวชหาบาปกราบหาหวย มีกันอยู่สู่บ้านปานใดท่านจังสิเศร้า ผมสินชัย เพชรโพนทองเป็นผู้เว้า เจ้านั้นว่ามันจริงไหม คันโดนไผอย่ามาเคือง โอ้ย เรื่องจริงจังมาตาน ให้พากันแปลงบ้านแปลงเมืองให้เฮืองหุง อย่ามัวเอาเด้อแต่มุง โอ้ย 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 เขา แม่นาใสโต โอ้ยน้อยาย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ย ลันนา